จีซู BLACKPINK ประเดิมบทบาทนักแสดงในซีรีส์ NEWTOPIA สุดระทึก สาวกเคป๊อปและแฟนคลับของจีซู BLACKPINK เตรียมเฮเมื่อจีซูกลับมาประเดิมบทบาทนักแสดงอีกครั้งในซีรีส์แนวซอมบี้คอมเมดี้เรื่อง NEWTOPIA ที่จะสตรีมบน Prime Video เร็วๆ นี้ Newtopia เล่าเรื่องราวของอิมแจยุน พักจองมิน ชายหนุ่มที่ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารช้ากว่าคนอื่น และคังยองจู จีซู แฟนสาวของเขาทั้งคู่ต้องเผชิญกับความยากลำบากและความเข้าใจผิดในความสัมพันธ์จนถึงขั้นเลิกรากันแต่แล้วสถานการณ์เลวร้ายยิ่งขึ้นเมื่อเกิดการระบาดของซอมบี้ในกรุงโซลแจยุนต้องก้าวขึ้นเป็นผู้นำหน่วยทหารเพื่อปกป้องผู้คนขณะที่ยองจูต้องหาทางเอาชีวิตรอดในเมืองที่เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ ซีรีส์นี้ไม่เพียงแต่ดึงดูดใจผู้ชมด้วยเนื้อเรื่องสุดระทึกและฉากแอคชั่นที่น่าตื่นเต้นแต่ยังรวมถึงการแสดงที่ท้าทายของจีซูซึ่งเป็นการกลับมารับบทบาทนักแสดงครั้งสำคัญของเธอ สำหรับแฟนๆที่รอคอยซีรีส์ Newtopia จะเปิดตัวตอนแรกในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 โดยจะปล่อย 2 ตอนแรกพร้อมกันและต่อด้วยตอนใหม่ทุกวันศุกร์ เตรียมตัวติดตามความมันและการแสดงอันน่าประทับใจของจีซูได้ในซีรีส์ Newtopia บน Prime Video งานนี้แฟนคลับห้ามพลาด